ประโทษเหรอ
ใช่ใช่ นะพี่ธี
เออ
โอเค
บ้านแล้วค่ะ ในเธอมีใครเนี่ย ยิ้มแฉ่งเลยค่ะ
สาวๆมาต้อนรับ
ป่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอวาเต้นอีกแล้ว ตื่นแล้วมั้งอารมณ์ดี
ไปลงไปกินขนมกันดีกว่า ขาเป็นเหน็บเหรอ
หาเนบ
ขาเป็นเหน็บครั้งแรกในชีวิตเหรอลูก
เรามีบุญหัวสิ
เอาว่าเขาคงเคยเป็นหลายครั้งอะ
ไหนขาไหนลูก
เราไม่คิดว่าเรามีบุญหัว
ขานี้ป่ะ
ไม่ใช่
หรือขานี้
ใช่เลย <laughs> Yay! Don't touch it. Ouch! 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 เออ ไป เดิน นี่หายแล้ว
หายเร็วจัง มาแล้ว ชิมสิรสชาติเป็นไง พูดไม่ออกเลย
อร่อยดี ไอติมนมแบบนมนม ใช้ได้นะ แต่มันละลายเร็วนะเนี่ยถึงบ้านแล้ว
อืม
เดี๋ยวมันแค่ยุบตัว
เพราะว่ามันแค่ยุบตัวเนาะ
อืมใช้ได้
เดี๋ยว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 
โอ๊ย
เดี๋ยวไม่ได้
ไปเอาไปเอาถ้วยมาลูก
อร่อยที่สุดแล้ว กูไม่เอาเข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 าไม่เอาเขาไม่เอา
แล้วพี่ไม่กินเลมอนเนดเหรอ
ไม่กิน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  ไม่อร่อยมากเลยรู้ไหม
พี่ก็ต้องเจลลี่ แล้วแกเจลลี่
ฝากแก้ว
ปวดหัว พี่พาโชว์สิเร็ว ปวดหัวทำไงลูกปวดหัว
นะไอ้ยาปวดหัวยังไงครับ
ปวดหัว
ทำแบบไหนทำแบบไหนทำแบบไหน
ไหนปวดหัวทำไง
ปวดหัวทำไงลูก ปวดหัวปวดหัว
มาเก็บไป
ปวดหัวปวดหัวทำไง
ไปลงเลยแหละ ไอ้ที่ไม่ดีมันดุกดิกดุกดิกดุกดิกเลยเหมือน
สุดท้าย
อันไอวะไอวะคะ
เหมือนเจลลี่เลย แล้วไปเลย ขอมีรอยไหม ดาโดนดาโดนดาโดนชอบเลมอนเนดไหม
ไอ้บา จับมือพ่อหน่อยได้ไหม
ไม่ชอบหรอไม่ชอบ
รู้เรื่องหมดแล้วนะลูกสาว
อัญญามาแล้ว มาแล้วมามีแล้วลูกสาว
แล้วพ่อไปแล้วมันเลย นี่เก๋เล่นตัวอามู
มือซ้ายแบบนี้ ปวดหัวทำยังไงปวดหัวจังเลย
พี่เก๋เล่นอะไรมันจะ
ไอ้วาปวดหัวทำไงลูกปวดหัว
ไอ้บู
ไอวาเหรอ
พักค่ะ
ไอ้วาปวดหัวทำไงปวดหัว
พี่เก๋เล่นตัววัน
ไม่ตอนนี้ตอนนี้มึนอยู่
ปวดหัวปวดหัวทำไงคะ
อ่านี่น้องพีปวดหัวทำไงปวดหัว
นี่ไงนี่ไง
โอ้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 
ปวดหัว
พี่ธีปวดหัวทำไง
อ๋อนี่นี่คนนี้เขาทำ
อันไหนไหนไหน
ไหนอัญญาปวดหัวปวดหัวจังเลยค่ะ เออนี่นี่นี่คนนี้ทำคนนี้ทำ <laughs> ปวดหัว
อัญญาหันหาพ่อนี่ไหนปวดหัวปวดหัวทำไงปวดหัว
นี่นี่นี่คนนี้ปวดหัวใหญ่เลย เอ้ยเอ้ยน้องพีอย่าให้น้องจับนะหนูขึ้นไปกินข้างบนเก้าอี้เลยดี
เนี่ยคนนี้ชอบตีนะเนี่ย
อืม
พี่ธีปวดหัวทำไงปวดหัว พี่ธีปวดหัวทำไงลูก
ปวดหัวยังไงนะปวดหัวยังไงนะ
พี่ธี
เดี๋ยวให้กินขนมปวดหัวยังไง
ปวดหัวทำไงนอกจากกินแล้วทำอะไรบ้างสิลูก
ปวดหัวจังเลยปวดหัวจังเลยปวดหัวยังไงคะ ไม่เอาแล้ว
เอาดูพ่อ
น้องกินเลมอนเนดไม่ได้หรอกเพราะน้องยังตัวเล็กอยู่
อืมอืม อืมค่ะ ปวดหัวทำไงคะ
อันยาอัญญาปวดหัวไหมปวดหัวเลยเนาะปวดหัวไหมคะ
โอ้โห
ปวดหัวไหมปวดหัวยังไง
ไม่แบ่งมนุษย์เลยเนาะ
ปวดหัวปวดหัวปวดหัว
ปวดหัวเลยโวยวายไง
เสียงดังทำไม
โวยวายไงปวดหัว
ฮะ ของพี่ว่าอะไรนะ
ปนุษย์แค่ไปดู ดึก
อุ้ย
ขอปนุษกินหน่อย
ทำไมเยอะทำไมฉีกออกมาเยอะขนาดนั้นนะ
โอ้ใครฉีกอ่ะ
บะหมี่
งั้นพี่พี่นุชไปหากล่องมาใส่
ว้าย
กินเอง
อืม
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้อีกคนละชิ้น อ่ะแล้วพอก่อนนะ
ให้นาราชิ้นหนึ่ง
น้ำมะนาวเขาอร่อยดีนะ
ชื่อเลยอร่อยมากเลย
อืม
เอาหยิบไปอาชิ้นหนึ่งครับ
สไตล์คล้ายๆกับนี่เหมือนกันนะ
หยิบไปชิ้นหนึ่งครับ
ป้าแอนน่ะ
ถ้าเอาใส่ตรงนี้
ไม่เอาไม่เอาพอแล้ว
ถ้าเราเอา
อุ้ย
ไหนอะช่วยปวดหัว
ไหนป้านุชปวดหัวมากเลย
ให้พ่อเห็นหน่อยได้ไหม
ปวดหัว
ป้านุชปวดหัวจังเลยโอ้
ไหนว่าปวดไหมปวดหัวไหม
ไอ้ว่าปวดหัวไหมอ่ะ ปวดหัวมากเลย
น้องปวดหัวเลยปวดหัวมากเลยเนาะ
ปิดคลิปด้วยการปวดหัวของลูก
ลูกสาวปวดหัว
ทำแบบ